สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาเก็บเห็ดกับแม่แดงกูรูเห็ดแม่แดง USA นะคะ
บ่กูรู้ล่ะ
<laughs> ตอนนี้ได้ฉายาใหม่ แม่แดงกูรูเห็ด พี่แพทเซียนเห็ดนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ ไปลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
ว่าจะเสียชื่อไหมเสียชื่อเซียนหรือเสียชื่อกูรูไหม
เท่าที่ผ่านมานะคะ ยัง ไม่ผิดหวังนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่า จะมีเห็ดเยอะไหมนะคะ ดูสิคะ ดูดอกเห็ดก่อนค่ะ โอ้โห ใหญ่ๆเลยจ้า โอ้ ว้าว ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ นูนๆขึ้นมานี่ โอ้โห ดูดอกค่ะ ดอก สองดอกอ่ะ โอ้โห ดูดอกนี้ก่อนค่ะ โอ้โห อย่างใหญ่เลย อลังการงานสร้าง ดูสามใบเถานี่ก่อนค่ะ ดอกสวยมากเลยจ้า หมู่บ้านเห็ดล็อบสเตอร์ค่ะ สวยจริงๆเลย แก่แล้วยังคะ ก็ยังไม่แก่นะ ดูสีค่ะท่านผู้ชม จุดเดียวนะคะนี่
ไปย่างลงไปป่าเห็ดละโงกพี่แพท
ไป เริ่มจะแก่แล้ว เริ่มจะแก่แล้วนะคะ โอ้ยขออภัย จ้า
พ่อเฮ็ดต้นโคกซอยบ่อ
<laughs>
โลโล
อืม โอ้ดู เห็ด lobster ยักษ์อีกแล้วจ้า สวยไหมคะ พอบบอล ป่านี่มายามใดก็หมานจ้า เหมือนมาขุดทองเลยค่ะ <laughs> ขุดทองในป่า ยังไงคะ โอ้ย อย่างเงี้ยอ่อนๆอยู่เลย ถ้าอย่างเงี้ยอร่อยค่ะ อยู่ในดินแบบนี้ ก็ดีอย่างนะคะ เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ ทานอร่อยกว่า ที่ดอกใหญ่ๆมันโผล่พ้นดินนะคะ อย่างเงี้ยอ่อนๆ อร่อยจ้า น้ำหมากค่ะ อ่อนๆเลย นี่อ่อนๆอยู่เลย เปิดให้ดูค่ะ เปิดให้ดู <laughs> โอ้ย ทั้งเห็ดก้นครก ทั้งเห็ด lobster ค่ะท่านผู้ชม ดูดูดู ทองคำดีๆนี่เองจ้า
อันนี้เฮ็ดน้ำหมากค่ะ ป๊า ไม่ได้พับ
<laughs> แต่ออนไลน์มายามใดกะ ทั้งม่วนทั้งหมานจ้า
หัวแกงกันว่า ไปดูไม่ เขามาเก็บไปหมดจริง
<laughs> ป่ากว้างใหญ่ เก็บไปเถอะ แก่แล้ว สะออนแต่เห็ดอันนี้ละจ้ะ เห็ดก้นครก มันใหญ่อลังการ เพิ่นเฒ่าแล้วล่ะ แต่ว่าดอกใหญ่หลาย งามคักจ้า ดอกอ่อนๆใหญ่ๆเลยจ้า โอ้ย งามคัก ค่ะ อย่างนูนเลย <laughs> ก้นครก มาเบิ่งดอกเห็ด lobster จ้า <laughs> งามจริงๆจ้า ฝนตกมา อย่างอ่อนเลยจ้า ว้าว พอสะอ่อนคักแท้เบิ่งเห็ด ป๊าดดอกนี่ Look at this งามจริงๆเลยค่ะ ตัดขากันค่ะ มีเห็ดน้ำหมากด้วยนะจ๊ะ <laughs> มันหลายหลาย นี้เลือกเอาแต่ดอกอ่อนๆค่ะ ดูอย่างเงี้ยคืออ่อนนะคะ Oops, sorry.